วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายโกพัฒน์ สมสา รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ร่วมเป็นเกียรติให้การต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการชีววิถี นำโดยนายสุชาติ จำปาโพ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา พร้อมคณะประเมินโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยมีนายพิทักษ์ เวียงจันทร์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลบ้านค้อ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ เพื่อมุ่งหวังให้ครู บุคลากร ผู้ปกครอง ชุมชน และนักเรียน ได้มีทักษะในการดำรงชีวิต ตามโครงการชีววิถีเพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืน อันเป็นประโยชน์ขยายผลสู่โรงเรียนและชุมชนต่อไป ในการนี้นายกิตณรงค์ ด้วงลา ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบ้านค้อ พร้อมคณะครู และประธานกรรมการสถานศึกษา ประธานชุมชนเครือวันสอง ร่วมให้การต้อนรับณห้องประชุมอาคารภูมินทร์สอง โรงเรียนเทศบาลบ้านค้อ
ต่อไปก็เป็นน้ำนมฮอร์โมนนะคะ
ช่วยช่วยอะไรมั่งลูกพวกนี้อย่างนี้ช่วยต่อผักเรายังไงในแปลงค่ะ
ช่วยฉีดพ่นราดแล้วก็จะทำให้